โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมด้วยกันนะครับวันนี้ก็อยู่ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมจอมยุทธถังซานเช่นเคยเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับการอัปเดตใหม่แล้วกันนะแล้วคลิปนี้ผมจะมาลองทดสอบดูว่าไอ้บอสจระเข้เนี่ยนะครับสรุปมันโดน nerf หรือยังนะครับถ้ามันโดน nerf เนี่ยเราจะได้ล่าวงแหวนง่ายๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปดูแล้วกันนะครับผมขอแนะนำนะบริษัท PowerPay นะครับเป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับแล้วก็บริษัทของเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน 100% เพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการบริการทั้งหมด 6 ปีแล้วนะครับแล้วก็บริษัทเขารับเติมแพ็กเกจทุกแพ็กเกจในเกมเลยนะครับสามารถทักไปคุยที่เพจได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปนะครับแล้วก็บริษัทของเขาเปิดทำการตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าจนถึงตี 2:30 นะครับแล้วก็ไม่มีวันหยุดทำการนะเปิดทุกวันนะครับเนาะเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจสามารถทักไปคุยที่เพจได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองทดสอบโดยการลงกับเพื่อนดูแล้วกันนะครับแบบช่วยเหลือเนาะนะก็ถ้าสมมุติบอสจระเข้โดน nerf แล้วนะครับการโจมตีปกติของเขาจะเป็นการโจมตีแบบเป้าเดี่ยวแล้วก็การใช้ skill จะเป็นแบบเป้าเดี่ยวนะครับมันจะสามารถทำให้เราลากยาวไปถึงด่าน 10,000 ได้แบบง่ายๆเลยนะต้องบอกก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเมื่อตัวเขาพลิกแล้วเนี่ยนะครับมันจะแบบโจมตีเป้าเดี่ยวหรือโจมตีแบบกลุ่มนะ พลิกตู้มครับตายทั้งทีมครับสรุปยังไม่โดน nerf ครับ สรุปแล้วนะครับตอนนี้จระเข้ยังไม่โดน nerf เนาะตอนนี้ เซิร์ฟไทยนะครับที่ผมเห็นในกลุ่มนะครับที่สามารถดันวงแหวนไปได้ไกลที่สุดนะจะอยู่ที่ 5,400 นะครับนะถามว่าตีตัวอะไรตีตัว ไอตัวนี้ครับ ไอตัววานอนสี่แขนนะครับ ตีไปถึง 5,400 นะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะเขาน่าจะไปต่อไม่ได้แล้วนะน่าจะตีไม่เข้าแล้วนะครับเนาะก็อาจจะต้องรอบอสโดน nerf หรือเราอาจจะต้องหาของจากแดนลี้ลับเพื่อแบบอัปเกรดตัวเองแล้วกันนะตอนนี้ก็คือแบบบอสยังไม่โดน nerf นะครับก็รอต่อไปแล้วกันรออาจจะรออีกประมาณเดือน2เดือนนะครับรอให้เฮ้ยมันโดน nerf หรือยังเนาะตอนนี้ใครที่แบบยังอยู่ด่านประมาณ 2,500 เท่าผมเนี่ยแนะนำว่าก็ให้ตีวานอนสี่แขนแล้วกันนะครับมันจะได้ง่ายๆเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะก็มาลองทดสอบดูแล้วกันนะครับสรุปก็คือบอสจระเข้ยังไม่โดน nerf นะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ